สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ของน้องอิงสุคน เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุคนสวัสดีครับผม เป็นยังไงครับวันนี้ครับเป็นปันเพลงกันครับ พักผ่อนกันแล้วบ่ครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา สองทุ่มพอดีครับที่ผมอัดคลิป ตอนนี้ผมกำลังมึงอยู่ครับ กำลังมึง เพลงของน้องอิงครับเพชรชาวดินครับพี่น้อง ตอนนี้ ยอด สามแสนสองหมื่นสามพัน สามร้อยสี่สิบห้า วิวครับ ตอน เวลาหนึ่งทุ่มห้าสิบเก้านาที คนกดไลค์ครับ สามหมื่นหกพัน ครับ ตอนนี้หมวดเพลงหกมาแรงครับพี่น้อง หมวดเพลงอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมาแรงครับตอนนี้ พอหนึ่งมาแรงสิเป็นของพี่มนต์เคียน ไปมึงหมวดทั่วไปครับ หมวดทั่วไปตอนนี้อยู่สองมาแรงครับพี่น้องสองมาแรง หมวดทั่วไปสองมาแรงครับหมวดเพลงนี่หกมาแรงครับตอนนี้ ยอดวิวก็ไหลไปเลยครับมาไหลช่วงคนเลิกงานนี่แหละครับ มื้อนี้ผมก็ฟังอยู่หมดมือพี่น้อง ผมก็ออกไปเมืองอันอื่นแล้วก็ กลับมาฟังใหม่จังซี่นะครับกลับมากดฟังใหม่ฟังกับโดนเตือนฟังก็ออก ออกไปเนาะกลับมากดมาฟังใหม่จังซี่นะครับ หมดมือแล้วมื้อนี้ ฟังครับหลายจนว่า ฟังหลายจนแบบ เอาออกจากสมองมาเลยครับตอนนี้พี่น้องมันฟังหมดมือหมดครับ ศิลปินคนร้องเพชรชาวดิน เพลงเพชรชาวดินเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อ ศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคำร้องทำนองตั้มนครินทร์คู่ตั้มนครินทร์ โปรดิวเซอร์ทนายเอ โอ้ เรียบเรียงเสียงประสานจินนี่ผู้ไทย บอสโจเป็นผู้อำนวยการสร้าง
อืม
ลบค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ความคิดเห็นกับหมื่นแปดแล้วครับพี่น้อง
ทำอะไรอ่ะ
พาดคลิปอยู่ไปไปอาบน้ำไป ความคิดเห็นหมื่นแปดแล้วครับ ขอให้หนูเป็นเพชรชาวดินของพ่อแม่ เอฟ ซี ตลอดไป คอมเมนต์เยอะๆกดถูกใจคอมเมนต์เพื่อเป็นหนึ่งปัจจัยในมาแรงแม่นครับพี่น้อง เพลงทำนองทั้งดนตรีสุดๆเลยครับ เพลงเพราะเสียงดีเต็มร้อยเพลงเหมาะสมกับอุ๋งอิ๋ง คือยังคู่ต่ำกันว่าครับ เพลงเพชรชาวดินนี่ สิเป็นเพลงอีกสิเป็นเพลงที่ทรงคุณค่า เป็นเพลงที่หมอลำหลายๆวงเขียวไปโชว์แท้แน่นอนครับ หรืออาจจะเป็นเพลงอมตะก็ได้เพิ่นว่า คล้ายๆกันกับเพลงดาวจรัสฟ้าเพลงดาราขึ้นเดียวครับ ที่เป็นเพลงอมตะที่วงใหญ่ๆนำไป cover นำไปใส่ในการเปิดตัว มักอยู่ครับเพลงนี้ครับมักอยู่ครับนี่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นี่ครับ ผมมีสองเพลงเพลงประกอบภาพยนตร์ คายอ้อกับเพชรชาวดินนี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ฟังอยู่ครับ มัดมือพี่น้องมานี่ ฟังจนว่าเอาออกจากสมองบ่อยแล้วครับ มีหลายจังหวะครับเพลงนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีหลายจังหวะครับ สามสี่จังหวะพุ่นละ หกมาแรงครับหกมาแรงครับดันต่อครับ เอฟ ซี พลังเงียบครับวางในครับพี่น้องยังไหวไหมครับ ย่ำคืนเราก็เปิดฟังได้ครับ แม่นครับพี่น้องสินอนเราก็เปิดฟังไว้เลย เป็นการดันเพลงมาในตัวเราก็ได้ฟังพร้อม ย่ำคืนนอนก็เปิดไว้ก็ได้ครับ โอ้หมวดทั่วไปนี่คือ หมวดทั่วไปนี่จะขึ้นยากอยู่ดีพี่น้องผมว่า สิขึ้นหนึ่งหมวดทั่วไปนี่ยากอยู่ดีครับ โอ้ยบ่ยากบ่ยากพี่น้อง บ่ยากครับบ่ยากหมวดทั่วไปอันดับหนึ่งแค่ สองล้านวิวครับ สองล้านสองสองล้านสองแสนวิวยี่สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วเนี่ย หมวดทั่วไปอันดับหนึ่งเนี่ยโอ้มีสิทธิ์แซงครับพี่น้อง คอมเมนต์ในไลน์ครับ คอมเมนต์ในไลน์ ตัวหันเป็นเพลงของเกาหลีเนี่ยแซงยาก แต่อันนี้เป็นรายการซื้อพี่น้อง เป็นรายการงานอย่างบุนานาชาติอย่างบุพี่น้อง สองล้านสองวิวหนึ่งครับ สองล้านสองแสนวิวเองครับอันดับหนึ่งหมวดทั่วไป อย่างกีฬาเขาก็ดันให้ อย่างกีฬาเขาก็ดันให้เป็น หมวดหมวดทั่วไปมาแรงอะไรครับพี่น้อง
ปิดไฟนี้นะ
หมวดเพลงอยู่ที่หกอยู่ครับตอนนี้ครับ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวมันก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่หมวดที่หกครับ เอออยู่มาแรงหมวดเพลงอยู่มาแรงอันดับหกครับ ดันยาวๆพี่น้องดันต่อไปครับพี่น้องดันไปเรื่อยๆครับ เพลงดีเพลงหนึ่งเลยแหละครับของน้องอิงว่า ที่เป็นเพลงทรงคุณค่าคืออาจารย์ตั้มไว้ดีพี่น้องเนาะ ดนตรีกับมวลครับถ้ามีหลายมีหลายสเต็ปดนตรีก็ได้ หลายจังหวะ เสียงไม่ต้องพูดถึงหรอกครับเสียงใสใสกิ๊กเสียงใสกิ๊ก อืมโคตรถูกใจ คอมเมนต์ไปหลายๆครับคอมเมนต์เลยครับ มันสิเป็น คอมเมนต์หลายๆก็สิเป็นอีก อย่างหนึ่งที่ติดมาแรง คอมเมนต์หลายเท่าใดแฮ่งดี เพราะว่า เอ ไอ คิดว่าทันบ่ยอดวิวผมว่าผมว่ามันต้องหลายกว่า สามแสนสอง แท้เลย ผมว่าต้องหลายกว่า สามแสนสอง แท้เลยครับ แม่นบ่พี่น้องเอาฟังอยู่เบิดมื้อบัดนี้มันก็ขึ้นหน่อยเดียว สามแสนสอง นึง เพราะว่ามันสิไปหาแสนเลยเด้อตอนนี้ผมว่านี่แต่ฟังมาอยู่นี่ เอ ไอ คิดว่าทันจังเที่ยครับเพลงน้องอิง ขึ้นเร็วครับยอดวิว ดันยาวๆไปครับหนังเพิ่นก็สิทะยานสู่ห้าสิบล้านนะครับพี่น้อง หนังนี่สู่ทะยานสู่ห้าสิบล้านนะครับ มื้ออื่นเพิ่นก็สิขึ้นมากรุงเทพมื้ออื่นครับมื้อนี้อยู่สารคาม อยู่เสริมไทยคอมเพล็กซ์สารคาม มื้ออื่นก็สิขึ้นมากรุงเทพครับน่าจะเป็นเมเจอร์รัชโยธิน สำหรับ ไอ้ นักแสดงจากภาพยนตร์ไทยออกนะพี่น้องเนาะ โอ้บ่ธรรมดาเลยครับหนังไทย ห้าสิบล้าน ถือว่ามัน ได้ทุนมาเลยครับพี่น้องมีแต่กำไรเลยบัดนี้ มีแต่กำไรอย่างเดียวครับพี่น้อง ผมว่าต้องมีภาคสองแท้ละบ่น่าเหลือดอกมีภาคสองแท้ พอหนังมันยังดำเนินเรื่องไปได้อีกหลายเลยครับ อันนี้แค่อันนี้แค่บอกถึงแค่ว่าการผิดไข้ออกซื่อๆยังบ่ทันได้มีเรื่องเล่าของการแบบ รับน้องอิงเข้ามาหรือ วงเพิ่นล้มลุกคลุกคลีมาจังไดหรือว่าไปแสดงใดจังไดทันได้มีครับมีแต่พูดถึงการผิดไข้ออกอย่างเดียวเลยตอนนี้ เพราะว่ามีอีกแท้ มีภาคสองแท้เขาต้องทำเบิ่งภาคสองเพราะว่าน่าจะมีแบบเรื่องเล่าอีกอีกหลายเลยผมว่า ทะยานสู่ห้าสิบล้านบาทครับพี่น้องโอ้โหธรรมดาครับทั่วประเทศเป็นอันเพลงเอ้ยเป็นใน หนังที่มาแรง อันดับหนึ่งประจำสัปดาห์เลยครับในเมืองไทย สุดยอดครับแต่ตอนนี้ผมก็ เอฟ ซี พลังเงียบกับปั้นเพลงครับเพชรชาวดินครับพี่น้อง นี่เขาต้องกดออกไปจังซี่พี่น้อง นี่กดออกไปก่อนครับ กดออกไปเลย ฟังยังก็ได้นี่ ฟังยังก็ได้กลับมาไหมมานี่ ฟังแล้วกลับมาไหมครับ
ก็ไม่นำหมดยา
เข้า YouTube เข้า YouTube
อะไร
นี่เข้า YouTube กดฟังใหม่ยอดวิวเพิ่ม
นี่เขาอีกหนึ่งมือ เอาไปเลี้ยงของที่ไหน
ยอดวิวก็เพิ่มครับกดออกสิแล้วก็มาใหม่จังซี่
สีม่วงก็ได้สิ
ครับผมเข้าดันยาวครับพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปนอนฟังทั้งห้องครับ
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
เออ